คนเป็นแฟนกันควรมีพื้นที่ส่วนตัวจริงไหม คือเราว่าถ้ามันมีสเปซต่างคนต่างมีมันก็ดีนะ เพราะว่าอย่าลืมสิว่าก่อนที่เราอะ จะมาเจอคนคนนี้เรามีโลกของแต่ละคนอยู่อะ โลกซึ่งโลกของเราใบเนี้ยเรามีพ่อเรามีแม่เรามีการเลี้ยงดูแบบนี้เรามีเพื่อนแบบนี้เรามีแผลแบบนี้เรามีกิจกรรมที่เราชอบแล้วฮิวเราได้แบบนี้กับโลกของอีกคนนึงเหมือนกันว่าเราก็ถูกใส่อะไรมาตั้งแต่เด็กจนกว่าจะมาเจอคนคนนี้เพราะฉะนั้นโลกสองใบอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลยนะซึ่งความสุขของเขากับความสุขของเราอ่ะมันอาจจะเป็นความสุขที่ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันและอาจจะไม่ใช่ความสุขแบบที่ต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วถึงจะมีความสุขก็ได้แต่ในพื้นที่ของคำว่าแฟนพอมันมาอยู่ด้วยกันมันก็คือพื้นที่ที่เอามาแบ่งปันอย่าลืมว่าเขาแบกอะไรมาเราไม่ได้คบเขาอย่างเดียวเราคบโลกของเขาด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจว่าไอ้โลกของเขาที่เราคบเนี่ยเราแบกบาดแผลของคนคนนั้นมาด้วยเพราะฉะนั้นน่ะเขาต้องมีพื้นที่ของเขาในการที่เขาจะฮิลหรือว่าจัดการตัวเองในบางเรื่องในชีวิตเราเองก็ควรจะมีเหมือนกันไม่ใช่ว่าเอาใจทั้งใจหรือเอาโลกของเราไปใส่โลกของเขาอย่าไปยัดเยียดสเปซของเราเข้าไปในสเปซของใครทุกคนควรจะมีสเปซของตัวเองเพื่อความสบายใจเป็นถ้ำที่เราเอาไว้ฮิลความเจ็บปวดหรืออะไรก็ได้แล้วพอมาเจอกันน่ะพอมันอยู่ระหว่างวงกลม2อันที่มันแบบมาครอสกันแล้วมันจะมีพื้นที่ตรงกลางตรงนั้นแหละมันคือสิ่งที่เติมเต็มที่ทำให้รู้สึกว่าพอมีเธอเข้ามาในชีวิตอ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งสีสันที่ดีหรือว่ามาช่วยฮิลหรือมาช่วยอะไรเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องสเปซอย่าไปรบกวนสเปซใครจนเกินไปแล้วก็อย่าบังอาจเข้าไปถ้าเขาไม่ได้รับเชิญเรา